กระแสตอนนี้เนาะ
ครับผม
ถูกยกเป็นไอดอลแฟนเด็ก โดนแซวเยอะมากเป็นไงบ้างสำหรับเราเป็นกระแสมันกำลังแบบบูมบูม
เป็นไงบ้าง
<laughs> ก็แอบเขินครับแต่ก็ดีใจมากๆครับผมเพราะว่าเอาจริงๆผมก็ เป็นตัวเองนี่แหละครับทั้งแต่ว่าในละครก็จะเป็นแบบว่า part ของการทำงานไปก็มีคนชอบมากๆ feedback ก็ดีมากๆขอบคุณมากๆครับ
เออเขาบอกว่าเออ
จริงๆเราได้ feedback ไหม feedback ปกติเราได้
ได้ติดตามกระแสของคทาไหม
คือ อาจจะไม่ได้ติดตามมากถึงขนาดนั้นหรือว่าแบบ real time มากๆแต่ว่าก็มีอัปเดตมาจากพี่ๆทีมงานมาบ้างครับผมว่าแบบกระแส ละครเป็นยังไงซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็ตรงตามที่ทางผู้จัดละครแล้วก็ทีมงานของละครต้องการที่จะให้เป็นก็คือ ละครเรื่องนี้เขาพยายามที่จะ lead ประเด็นทางสังคมอะไรอย่างเงี้ยผมแล้วก็จะมีการแบบถกเถียงกันเรื่องประเด็นทางสังคมอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับละครเรื่องนี้ก็ถือว่า ตรงกับสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นนะครับ
เออมันมีหลายหลายบทบาทหลาย moment ที่บอกว่าโดนแซวว่าเฮ้ยมันเหมือนเอาตัวเองไปเล่นเลย
<laughs> ก็ อาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับผมแต่ว่าอาจจะมีแบบบาง part แล้วกันครับอะไรแบบน่ารักน่ารัก comedy ก็อาจจะมีบ้างครับผมแถมๆให้ครับแต่ว่าเวลาผมทำงานผมก็จะตั้งใจให้เป็นตัวละครแหละเอาจริงๆผมก็อยากจะเป็นตัวละครให้ได้100%ครับ
มันเขินจริงไหมในแบบในการถ่ายทำ
ละครครับละครคือด้วยเนื้อหาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มันเหมือนว่าเป็นเราคือต้องเข้าหาพี่แมทตลอดอะไรเงี้ยในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบ เฮ้ยจะต้องหาอะไรมาเล่นเพิ่มเติมไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ครับคือ วิธีการ create ของคือจริงๆอ่ะ ทั้งผมทั้งเอาจริงๆไม่ใช่แค่ผมกับพี่แม็กคือพี่ๆนักแสดงทุกๆคนอ่ะเขาเชื่อใจพี่นุชชี่มากๆเพราะว่าเขาเก่งมากๆจริงๆเขาเป็นแบบ ถึงระดับแบบนายกสมาคมภาพยนตร์ไทยเลยคือ เขาจะมีการออกแบบดีไซน์แบบ choreograph หรือว่าซีนไหนเขาอยากให้เป็นแบบไหนอะไรเงี้ยคือผมอะ เวลาไปเล่นละครเรื่องนี้ผมฟังเขาอย่างเดียวเลยแล้วมันเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ
บางครั้งมันมีแบบว่าหลายๆอารมณ์ในหลายๆซีนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราปรับตัวเองยังไงสำหรับตัวของตัวไมกี้เองเลย
ก็รู้สึกไปตามกับตัวละครเลยครับผม ถ้าเกิดว่าอธิบายจริงๆมันก็คือการแสดงเลยอะครับการแสดงตัวละครเขารู้สึกแบบไหนนะตอนนั้นเราก็ต้องรู้สึกตามตัวละครให้ได้เพื่อให้คนดูเขาสามารถซึมซับได้ถึงอารมณ์ของมนุษย์ของการว่าเขาใช้ชีวิตในเรื่องนี้จริงๆทุกอย่างมันเกิดขึ้นจริงๆเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์จริงๆเลย
แบบว่าทุกครั้งเวลาแบบสัมภาษณ์เนี่ยจะบอกว่าเราแบบว่าตั้งใจกับเรื่องนี้มากพอมันออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ก็ดีใจนะครับสำหรับผม part การเป็นนักแสดงผมก็เต็มที่กับการแสดงส่วนเรื่องผลงานหรือว่าเรื่อง feedback อะไรจริงๆแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมจะได้อะไรผมได้มันมาแล้วตั้งแต่ระหว่างการถ่ายทำแต่ว่าเรื่องผมว่าพื้นฐานของคนทำงานทุกคนอ่ะเวลามี feedback หรือว่า feedback ในทางที่ดีกลับมาสู่ผลงานที่มันนำเสนอออกไปอ่ะมันชื่นใจอยู่แล้วครับผมแล้วมันก็หายเหนื่อยมากๆกับการที่แบบเราทุ่มเทแรงกายแรงใจลงไปครับ
แต่ความที่แบบว่า moment น่ารักหรืออะไรที่แบบเป็นเราออกมาเนี่ยเออเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีนะครับผมก็สนุกครับถ้าเกิดว่าเห็นคนดูดูละครแล้วสนุก ก็ชื่นใจครับผมในฐานะนักแสดงชื่นใจมากๆครับ
จริงๆเรา
แต่ว่าบางซีนอะไรเงี้ยที่เขารู้สึกว่าเอ้ยมันมีความแบบ รุนแรงหรือเปล่าอะไรแบบเหมือนเป็นเด็กอะไรเงี้ยกับแบบพ่อแม่ครอบครัวอะไรเงี้ยเอาไมกี้มองตรงนี้ยังไงบ้าง
ครับผม เป็นความตั้งใจของละครอยู่แล้วครับผมแล้วก็ของบทละครที่เขาเรียบเรียงแล้วก็ประพันธ์ขึ้นมาให้เกิดประเด็นการพูดคุยขึ้นในสังคมครับผม อาจจะไม่ใช่แบบว่าเป็นละครที่สอนหรือว่า lead คนให้ไปทางใดทางหนึ่งแต่ว่ามันจะเป็นละครที่อาจจะนำเสนอมุมมองหนึ่งแล้วกันครับผมใน part หนึ่งของแบบความคิดมนุษย์ หรือว่าความรู้สึกของมนุษย์แล้วก็ทำให้เกิดการถกเถียงกัน ซึ่งอันนี้เป็นความตั้งใจของละครอยู่แล้วครับผม
จริงๆแล้วไมกี้เองเป็นเขาเรียกว่านักแสดงแบบหน้าใหม่เนาะกับ feedback ที่มันได้รับแบบกระแสแบบจัดเต็มขนาดนี้เราถือว่าตอนนี้เราประสบความสำเร็จในหน้าที่นักแสดงแล้วยัง
โอ้โห
จากที่เราก้าวขึ้นมา
ยังไม่กล้าพูดว่าประสบความสำเร็จครับผมสำหรับผมผมแค่ทำทุกๆวันให้ดีที่สุด
ได้ไม่นาน
อืม
อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ผมพยายามทำอยู่ครับผม
อืม
อาจจะยังไม่ได้เสถียรมากด้วยซ้ำครับการเป็นนักแสดงของผมเพราะว่าผมก็ยังไม่เก่งเลยผมเล่นมาแค่เรื่องที่2เองครับผมแต่ว่า
อืม
feedback ที่ได้มามันก็ทำให้ผมมีกำลังใจที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆมากๆ
เราอยากจะแบบพลิกบทบาทไหนที่อยากจะเล่นอยากจะท้าทายตัวเองไหมลูก
อยาก challenge ตัวเอง
โห
อ่า
บทบาทจริงๆผมไม่ติดเลยครับ <laughs> ผมอยากเล่นหมดเลยเพราะว่า สำหรับผมการแสดงมันเป็นศาสตร์ที่มันไม่มีบทไหนยากหรือง่ายเลยครับผมทุกๆบทบาทของการแสดงมันคือการที่เราต้องไปศึกษาชีวิตมนุษย์คนคนหนึ่งหรือว่าศึกษาแบบ
อืม
part หนึ่งของชีวิตเขามันก็เป็นอะไรที่เราจะต้องทำการบ้านหนักแทบจะพอๆกันในทุกๆเรื่องเลย ยินดีรับทุกเรื่องเลย
แต่ทีนี้พอเรามาเป็นแบบนักแสดงหน้าใหม่แล้วมันก็ดู
อ่า
ครับ
จับตามองหลายอย่างอย่างเช่นเรื่องบางทีเราพูดเร็วพูดไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
บางทีพูดไม่ชัดบ้างออกเสียงอะไรอย่างเงี้ย
เออมันก็จะแบบหลายคนก็แบบว่าเอ้ยมันดูแบบ ไม่ค่อยแบบ balance หรือเปล่าอะไรเงี้ยตรงนี้เราปรับแก้ไงบ้าง
เป็นความตั้งใจเป็นความตั้งใจครับ
ความตั้งใจ
อ่า
เอาจริงๆคือบางคนอาจจะคิดว่าละครเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องนี้หวานรักต้องห้ามพูดเร็วมากพูดสับมากแทบจะตัดไม่มีการแบบว่า คือหลายๆคนถ้าเกิดผมพูดว่าจังหวะละครทุกคนอาจจะเห็นภาพว่าเอ้ยจังหวะละครมันก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่ว่าด้วยตัวผู้กำกับครับผมที่เขากำกับหนังมาก่อนก็อยากให้เนื้อเรื่องนี้มันนำเสนอออกมาให้เรียลมากๆแล้วถ้าเกิดว่าในมุมมองของคนทำงานนะถ้าเกิดว่าละครเรื่องนี้ที่มันโชว์อารมณ์ความรู้สึกการกระทำของตัวละครมากๆอ่ะถ้าเราจะไปเล่นเป็นจังหวะละครละครละครอ่ะ มันอาจจะไม่สมจริงหรือเปล่า
อืม
ก็ลองทำให้เป็นแบบเป็นชีวิตประจำวัน ให้ได้ 100% เลยผมก็คือ เล่นเหมือนเวลาเราพูดกันเลยครับหรือว่าอย่างผมพูดกับพี่ๆสื่อข่าวหรือว่าคนดูจังหวะแบบนี้ก็จะอยู่ในละครเรื่องนี้ครับ
มันแสดงว่ามันมีแบบว่าเป็นส่วนของตัวเราเข้าไปใช้ด้วยในเรื่องนี้
พูดว่าเป็นส่วนของมนุษย์แล้วกันครับผม <laughs> เพราะ
ไม่ถ้าพูด
มัน ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีผมเข้าไป
ถ้าพูดว่าเล่นเป็นตัวเองจะเป็นยังไงถ้าพูดว่าเล่นเป็นตัวเอง
อยู่ในนั้น ใช่ คือ ด้วยการเป็นนักแสดงเล่นเป็นตัวเอง ยาก
อ่า
เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราเล่นเป็นตัวเองเราจะไม่ซื่อสัตย์กับบทละคร เพราะว่าเราจะถือว่าสำหรับผมนะผมจะไม่ respect ตัวละครถ้าเราเล่นเป็นตัวเอง เพราะว่า คาถาไม่ใช่ผม อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มุมมองผมส่วนตัวเองนะครับ
งั้นต้องถามเลยจริงๆแล้วมันมีมาหลายตอนแล้วมันมีซีนไหนที่เราชอบมากๆที่
อืม
on ไปแล้วแล้วกัน
ซีนที่ชอบมากๆที่ on ไปแล้วเหรอครับ ซีนร้องเพลงครับผมดีดกีตาร์ร้องเพลงครับ It Had to Be You อันนั้นก็เป็นซีนโปรดของผมเลยเพราะว่าเอาผมเป็นคนที่ชอบเล่นดนตรีชอบร้องเพลง ก็มีโอกาสได้ทำสิ่งเนี้ยที่ผมชอบในละคร ก็ โอ้ยเอาจริงๆก็ complete มากๆเลยนะครับ
อ่า
มัน complete มากๆ อันนี้เป็นซีนแบบที่ผมประทับใจมากๆเลย
อ่าเฮ้ยจริงๆเราชอบหลายๆอย่างเนอะทำอาหารด้วยดนตรีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
จะมีละครเกี่ยวกับแบบว่าเข้าครัวทำอาหาร
อ๋อไม่แน่ครับ
เออ
ไม่แน่ครับไม่แน่
ก็ต้องไปปรับเพิ่มเนาะ
ใช่ครับผมก็
ออนออนเลยออนออนออนผู้จัดเลย
ถ้าเกิดว่าผู้จัดท่านไหนเห็นความสามารถของผมนะครับ ผมก็ ยินดีนะครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเราเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบค่อนข้างจะมีความสามารถสูงทั้งทำอาหารทั้งเล่นดนตรีทั้งร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเขาเรียกว่าเราอยากนำเสนออาชีพตัวเองอะสิ่งที่ตัวเองชอบอะไปอยู่ในละครแบบบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็จะเป็นสิ่งที่ สำหรับผมเองผมมองเป็นความสนุก
อืม
เวลาผมเล่นละครแล้วมันได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบมันก็สนุกมากๆผมก็ happy กับการทำงานครับผม ก็ไม่มองเป็นความสนุกครับผมอยากทำไม่อยากทำอันนั้น ผมก็อยากทำหมดนะครับเอาจริงๆทุกอย่างผมก็อยากทำหมด
แต่ว่าเราเนี่ยทำอาหารจนวันนี้เราได้มาโชว์ฝีมือวันนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวมีคลิปต่อ
ใช่ก็อย่างวันนี้เลย
ด้วย
ผมทำอาหารผมทำคลิปมาแบบหลายสิบคลิปแล้ววันนี้ผมได้มีโอกาส on stage ก็ complete ผมมากๆ ไม่เคยคิดมาก่อนในชีวิตนี้เลยว่าผมจะได้มีโอกาสมาทำอะไรแบบนี้ให้กับแบบทุกๆคนได้ดูหรือว่า enjoy กันนะครับผม
อ่า
ดีใจมากๆขอบคุณทางรสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ่ะแต่แล้วเดี๋ยวที่เราเข้าชิงนี่คือเรื่องเราทำอาหารด้วยไหม TikTok
หมายถึงอะไรนะครับ
TikTok
อ๋อรางวัลเหรอครับ TikTok อ๋อ TikTok บอกใช่คือ
อ่าฮะเป็นทำ
category ผมมันเป็น category Celebrity Content Creator อะไรประมาณเนี้ยครับผมก็ได้เข้าชิงทาง TikTok ก็รับเลือกผมไปใน category นี้ก็ลองลุ้นกันครับผม
แสดงว่าเราทำอาหารเนี่ยก็คือมาถึงจุดนี้ได้แล้วเดี๋ยวเราต้องไปเล่นดนตรีอีกด้วยแบบจะได้แบบว่ามีออกงานอีก
ไม่แน่นะครับ เพราะผมก็ชอบเล่นดนตรีเหมือนกันครับ
ให้ฝาก
อ่ะฝากอย่างค่ะเพราะว่าเดี๋ยว EP ถัดไปแล้วเนอะหวานเป็นยังไงบ้าง
ก็ หวานรักต้องห้ามครับผม on air ทางช่อง 3 กด 33 ดูมือถือกด3 plus นะครับ ทุกวันจันทร์อังคาร2ทุ่มครึ่งครับผม อยากให้ติดตามกัน คือ มันอาจจะเป็นละครที่เนื้อหาอาจจะมีความรุนแรงบ้างอะไรอย่างนี้สำหรับ ผมถ้าเกิดว่าสำหรับเด็กก็อาจจะให้แบบผู้ปกครองคอยแนะนำแล้วกันครับผมเพราะว่าละครเรื่องนี้ ไม่ได้ชี้นำไปทางใดทางหนึ่งแต่ว่าขึ้นอยู่กับ วิจารณญาณของทุกๆคนเลยครับผมว่า เราสามารถหยิบส่วนไหนส่วนดีหรือว่าส่วนไม่ดีจากละครเรื่องนี้มาปรับใช้กับชีวิตได้ไหมหรือว่าเป็นข้อคิดต่างๆ อย่างน้อยผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครได้ดูละครเรื่องนี้ คงจะได้ข้อคิดไม่มากก็น้อยครับผมฝากด้วยนะครับ